สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันในคลิปวิดีโอที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากที่ห่างเหินกันไปสักพักหนึ่ง นอกจากว่าผมมีภารกิจที่ต้องลงภาคสนามนะครับ กับ คณะของวชนะครับ แล้วก็กลับมาก็มาเก็บรังนกของตัวเองนะครับ แล้วก็ของ เราดูแลอยู่นะครับ ครับก็วันนี้หัวข้อที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้องทำรังของนกนะครับ ห้องทำรังของนกคือพื้นที่ทำรังของนกนะครับ หรือวงเล็บว่าโคโลนีนะครับ มีลักษณะที่มืดและอยู่ลึกพอที่นกจะรู้สึกได้ว่าปลอดภัยนะครับ การที่นกจะบินเข้าฟาร์มจนถึงห้องทำรังจะต้องมีความสัมพันธ์กับลานบินภายนอก ช่องเข้าออก ห้องบินเล่น และห้องทำรังนะครับ ห้องทำรังต้องให้ศัตรูหรือสภาพแวดล้อมภายนอกเข้ามากระทบถึงรังนกน้อยที่สุด ต้องผ่านต่างๆหลายชั้นก่อนจะเข้ามาถึงห้องทำรังนะครับ ด่านต่างๆนะครับ ก็คือด่านที่หนึ่งครับ ลานบินภายนอกฟาร์มนะครับ เป็นบริเวณรวมนกนะครับ ก่อน บินเข้าฟาร์มหรือก่อน นกบินออกหาอาหาร เป็นที่รวมนกเพื่อสอดส่องดูศัตรูที่อยู่ใกล้ๆว่ามีหรือไม่นะครับ และรวมฝูงกันขับไล่ ซึ่งนกแต่ละฝูงจะรับคำสั่งจากจ่าฝูงนะครับ และบินตามจ่าฝูงที่บริเวณลานบินนี้นะครับอันนี้ก็คอยสังเกตดูนะครับ ช่วงเช้าๆเย็นๆ หรือว่าช่วงที่มีนกเหยี่ยวเข้ามานะครับ ก็จะมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือลานบินภายนอกฟาร์มนะครับ ด่านที่สองนะครับ ก็คือช่องเข้าออกของนกนะครับ ช่องเข้าออกของนกต้องมีขนาดใหญ่พอเพื่อให้นกบินเข้าออกได้สะดวก แต่ไม่ใหญ่เกินไปเพื่อป้องกันศัตรูหรือสภาพแวดล้อมภายนอกที่จะเข้ามาภายในฟาร์มนกนะครับ ก็ง่ายๆก็คือถ้าเล็กนะครับ นกก็จะเข้าออกได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าใหญ่สภาพแวดล้อมภายนอกจะกระทบกับฟาร์มนกของเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ขณะที่ผมแนะนำแล้วก็เห็นแล้วมีความประสบความสำเร็จมีนกประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน รังเนี่ยก็คือประมาณ ห้าสิบ เซน หกสิบ เซนนะครับ ห้าสิบ เซนคูณหกสิบ เซนนะครับ ขนาดนี้ถือว่าเป็นขนาดที่พอเหมาะนะครับ แสงเข้าไปในบ้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ด่านที่สามนะครับคือห้องบินเล่นของนกนะครับ ห้องบินเล่นของนกเปรียบเสมือนพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างภายนอกและภายในฟาร์มนกนะครับศัตรูของนกหรือสภาพแวดล้อมภายนอกจะถูกกำจัดที่ห้องบินเล่นนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ ห้องบินเล่นก็เหมือนกับห้องรับแขกภายในบ้านนะครับ สิ่งต่างๆจะต้องไม่ไปรบกวนห้องนอนของเรา เช่นเดียวกันครับการดีไซน์บ้านนกนะครับ ทุกอย่างจะต้องจบอยู่ที่ห้องบินเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกหรือว่าศัตรูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ด่านที่หนึ่งนะครับลานบินภายนอกนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ช่องปากปล่องเรานี่แหละครับ จะต้องมีความโล่งนะครับ ขนาดอย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็ สิบสองคูณสิบสอง เมตรนะครับ ไม่มีต้นไม้สูงใหญ่กีดขวาง ไม่มีตึกใหญ่กีดขวางนะครับ ถ้ามีตึกใหญ่หรือมีต้นไม้กีดขวางนะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการ บินนะครับ ด้วยวัตถุประสงค์ก็คือข้อที่หนึ่งนี้นะครับ อันที่สองนะครับ ด่านที่สองก็คือช่องเข้าออกนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับคือปากปล่องเรานี่แหละครับ ก็เป็น ห้าสิบคูณหกสิบเซนติเมตรนะครับก็สามารถรองรับนกได้ประมาณ ห้าพัน เจ็ดพัน รังเนี่ยก็มีสถิติที่ผมเคยเก็บสถิติไว้นะครับ ด้านที่สามนะครับห้องบินเล่นก็คือห้องนี้นะครับหรือว่าหอนกนะครับหรือห้องบินเล่นถ้าใครเคยดูวิดีโอของคุณปั๊บอุดรนะครับ ห้องบินเล่นแกสวยมากนะครับลองเข้าไปดูวิดีโอของแกนะครับในช่อง สมาชิกต่างๆไม่เป็นห้องสมาคมหรือว่าห้องต่างๆที่แกเอามาเผยแพร่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับผมว่าห้องบินเล่นของแกสวยมากลองเข้าไปดูนะครับและมีความสำคัญไม่แพ้กับปัจจัยอื่นในบ้านนกเลยครับจนกระทั่งถึงห้องทำรังนะครับซึ่งห้องทำรังก็คือห้องนอนของเรานะครับซึ่งภายในห้องทำรังต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างมีไม้มีการตีแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราจะคุยกันในหัวข้อต่อไปนะครับแล้วเรามาดูนะครับ ผมได้ทำแบบไว้ต่างๆมากมายนะครับเรามาดูแบบที่ฮิตๆกันแล้วก็ดูว่ามันค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็มีคนทำแล้ว นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือ แปดนะครับคูณสิบสองนะครับนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับเป็น normal นะครับมีบันไดขึ้นนะครับมีหอนกนะครับลงไปปั๊บนะครับมีระยะ landing ตรงนี้นะครับเป็นระยะ landing แปดเมตรนะครับสามารถเข้าห้องวิ่งลิงที่เอ่อ living room นะครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะครับจุดที่สอง นะครับพอลงชั้นล่างนะครับก็จะเป็น living room หนึ่ง สอง เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นห้อง control นะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูแบบต่อไปนะครับแบบที่สองอันนี้ก็ มีคนทำหลายคนแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ เป็นแบบที่เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นแบบที่ค่อนข้างจะมีฮิตนะครับแล้วก็ไม่ค่าใช้จ่ายในการ สร้างสามารถเข้าถึงได้นะครับบุคคลทั่วไปสร้างเข้าถึงได้อันนี้เป็นแบบบันไดแล้วครับเข้าสองทางนะครับเข้าสองทางในเบื้องต้นอนาคตปิดนะครับหนึ่งช่องทางให้เหลือหนึ่งช่องทางเราดูก่อนว่านกมาเล่นช่องไหนนะครับ ลงเข้ามานะครับพอมาภายในครับก็จะเป็น nesting room ที่หนึ่งนะครับ nesting room ที่สองนะครับ พอลงบันไดครับวนนะครับลงบันไดแล้ววนนะครับถ้าคิดว่าบันไดนี้ขวางนะครับก็สามารถที่จะก่อสร้างโดยไม่มีบันไดก็ได้นะครับเป็นช่องลิฟต์ลักษณะลิฟต์ลงไปนะครับ พอลงมาพับก็จะเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรืออีกตัวอย่างนะครับของคุณอิทธิกรบุปลาดนะครับที่มีนกอยู่เจ็ดพันลังนะครับอยู่ในจังหวัดตราดที่มีสถิติอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็นี่นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช่องเข้าทางเดียวนะครับช่องนี้ปิดไปแล้วนะครับช่องนี้เหลือช่องนี้ช่องเดียวนะครับ อ่า มาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่มีบันไดนะครับขึ้นมาที่หอนะครับเป็นลักษณะหอโล่งนะครับ ลงมาปั๊บเนี่ยก็นี่เป็นช่องลงนะครับช่องลงไปด้านล่างนะครับอันนี้ก็วนรอบแบบนี้เลยครับเฉพาะห้องนี้นะครับห้องเล็กห้องนี้นะครับมีถึงประมาณแปดร้อยลังนะครับ ห้องนี้นะครับพอนกลงมาปั๊บก็จะมาอยู่ข้างล่างก็จะโล่งเลยนะครับหลังนี้ประมาณ เจ็ดพัน ลังนะครับ ก็ลองเอาไปเป็นแบบได้นะครับ เป็นแบบที่ค่อนข้างจะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ฮิตกันอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับ ที่มีประสบสำเร็จแล้วมี reference แล้วนะครับ ก็เป็นหัวข้อนะครับที่สำคัญนะครับก็คือห้องทำรังของนกนะครับ ต้องมีด่านต่างๆนะครับ แล้วปัจจัยในห้องทำรังเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันในหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นไม้ตีรังหรือไม้คอนนกนะครับเราพบกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ หนังสือยังมีขายอยู่นะครับ อยู่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเล่มนะครับตอนนี้นะครับ ก็มีมาเพิ่มนะครับ ก็ใครยังสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ